3 วิธีที่ทำให้คลิปของเราเปิดการมองเห็น และผู้คนเข้าถึงได้ง่าย วิธีที่ 1 ใส่แฮชแท็กเข้าหน้าหัวข้อเรื่อง และตั้งหัวข้อเรื่องให้ตรงกับเรื่อง และใช้หัวข้อให้ตรงกับคำที่คิดว่าผู้คนจะค้นหาได้มากที่สุดในเรื่องนั้นๆ เช่น การทำอาหาร เราก็ตั้งหัวข้อว่าการทำอาหาร เกี่ยวกับสุขภาพ เราก็ตั้งหัวข้อว่ารักสุขภาพ เกี่ยวกับดนตรี แล้วก็ตั้งว่า เช่น สอนกลอง ประมาณนี้ และต้องมีแฮชแท็กอยู่ด้านหน้าเสมอ วิธีที่ 2 อัปโหลดคลิปที่ไม่มีลายน้ำ โลโก้ หรือโฆษณาต่างๆ AI จะปิดกั้นการมองเห็นคลิปเราได้ ถ้ามีโลโก้พวกนี้ วิธีที่ 3 ต้องทำคลิปยาวเกิน 3 นาที และไลฟ์สดควบคู่กันไปด้วย เพราะคลิปยาวจะมีเนื้อหาสาระครบถ้วนกว่าคลิปสั้น เต็มเรื่องและสมบูรณ์ จะทำให้มีคนดูเข้าใจง่าย และน่าติดตามยิ่งขึ้น คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์แก่เพื่อนๆ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ทำคลิปมีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ